ตอนวิ่งประมาณสัก40-60มีการสะดุด แล้วก็ใช้ความเร็วก็มีการสะดุดเป็นระยะครับ
ตอนจอดตอนถอยหลังอะไรมีไหมครับ
ตอนจอดมีสะดุดครับ
มีสะดุดบ้าง
ใช่ครับ
เคยถึงเครื่องดับไหมครับ
ยังไม่ดับ
ยังไม่ดับนะ ตอนนี้หลังจากเราเทสแล้วเป็นไงครับ
ก็อาการตอนนี้หายไปเดี๋ยวต้องรอดู วิ่งระยะยาวว่าจะหายไหม
ตอนนี้มาเทสกันนะก็อาการสะดุดตอนที่เหมือนที่ขับมามีไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วนะอาการไม่มี ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับ Honda City นะครับไมล์ 250,000 จากนครนายกนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเครื่องสะดุด ก็จะมีตอนแอร์ตัดนิดหน่อยแต่ลูกค้าบอกตอนวิ่งแก๊สมาจะมีอาการ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันหน่อย ลูกค้าเปลี่ยนท่อเปลี่ยนปลายมาแล้วนะฮะ ฟังเสียงท่อ นิดหน่อยนะ ไม่เยอะเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวเราลองล้างหัวฉีดดูก่อน ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาล้างหัวฉีด Honda City นะครับลูกค้าแจ้งว่า ใช้แก๊สแล้วเครื่องสะดุดคันนี้มาจาก นครนายกนะครับบ้านนา ไมล์ 250,000นะครับคันนี้ มาสีเขียวเลย สวยงามเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มล้างหัวฉีดกันเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราจะล้างกัน2น้ำนะครับน้ำละ300ครั้งนะครับ รอบแรกน้ำที่1ล้างกันรอบแรก150ครั้ง2ครั้งนะครับเป็น300ครั้ง โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีตอนน้ำที่2นะครับ นี่น้ำก็เริ่มดำออกมาแล้วนะครับ ครับตอนนี้เป็นการล้างน้ำที่2นะครับ น้ำที่1ก็จะดำประมาณนี้ น้ำที่2ก็จะล้างกันอีก2รอบนะครับรอบละ150ครั้ง โอเคตอนนี้ก็ เริ่มล้างน้ำที่2แล้วเดี๋ยวเรารอ ล้างเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเทสกันนะครับ ตอนนี้เรามาดูการปิดเปิดน้ำยา โอเคเรามาดูหัวฉีดกันนะ จากที่ผมดูนะก็ไม่มีอาการหัวฉีดรั่วนะครับคันนี้ ปิดเปิดน้ำยาได้ดี โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนล้างเสร็จนะครับ ครับตอนนี้เราล้างหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยนะครับรถเข้าแก๊สแล้วเดี๋ยวเรามาเทสรั่วกันนะครับ โอเคไม่มีรั่วนะ เดี๋ยวเราไปเทสรถกันครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา Honda City นะครับจากนครนายกบ้านนานครนายกนะครับ ไป 250,000นะครับวันนี้ เอามาเทสลูกค้าบอกว่าเวลาวิ่งมาความเร็ว 40-60 จะมีอาการสะดุด ตอนนี้เราล้างหัวฉีดกันแล้วก็มาเทสรถนะครับ ก็เดี๋ยวถามอาการลูกค้าก่อนว่าตอนมีอาการมันเป็นยังไง ครับ
ตอนวิ่งประมาณสัก40-60มีการสะดุด แล้วก็ใช้ความเร็วก็มีการสะดุดเป็นระยะครับ
ตอนจอดตอนถอยหลังอะไรมีไหมครับ
ตอนจอดมีสะดุดครับ
มีสะดุดบ้าง
ใช่ครับ
เคยถึงเครื่องดับไหมครับ
ยังไม่ดับ
ยังไม่ดับนะ ตอนนี้หลังจากเราเทสแล้วเป็นไงครับ
ก็อาการตอนนี้หายไปเดี๋ยวต้องรอดู วิ่งระยะยาวว่าจะหายไหม
ตอนนี้มาเทสกันนะก็อาการสะดุดตอนที่เหมือนที่ขับมามีไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วนะอาการไม่มี โอเคเดี๋ยว เราจะกลับไป ใส่ฝาครอบหัวฉีดให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวก็ต้องให้ลูกค้าลองเอารถ ไปลองใช้งานดู คันนี้ก็ล้างหัวฉีดอย่างเดียวนะจากน้ำยาที่ล้างมาที่ผมดูนะก็มี ก็ดำแต่ไม่มากนะครับแต่ที่เห็นมีอาการก็คือมีอยู่หัวหนึ่งที่สกปรกนะออกมา ก็น่าจะมาจากเป็นหัวนั้นนะที่ทำให้เกิดอาการสะดุดได้ โอเค ก็ ขอบคุณลูกค้านะครับที่เข้ามาใช้บริการแล้วเราโอเคครับขอบคุณครับ ครับ Honda City นะครับคันนี้มาจากนครนายกนะครับ อาการเครื่องยนต์สะดุด ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยเดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับลูกค้า